เล่าหน่อยสิของเราคู่เรายังไงคะลอยยังไงคะ
<laughs> อ่ะ
อะไรนะ moment งาน outing
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เออ
หมายถึงแต่งชุดมายังไง
เขาบอกว่าคุณแต่งเป็นอะไรคุณแต่งเป็น
เออ
อ๋อ
ลูกโป่งเลยผมเป็น
ผมแต่งเป็นเรียกว่าอะไรคือมันลอยได้สองแบบลอยทั้งลอยบนน้ำแล้วก็ลอยบนอากาศ
อ่า
ถ้าทุกคนเคยดูอัพมาเนี่ยก็จะมีแบบลูกโป่งติดกับอยู่กับบ้านใช่ไหมผมก็เลยเอามาติดกับตัวเอง
อ่า อ่า
แล้วก็มีห่วงยางก็เลยลอยบนน้ำได้
อ่
ครับ
ที่เหลือก็ไปขโมยคนอื่นเอาครับ
า อ่าเอาของโฟร์ทอะของโฟร์ท
โฟร์แต่งเป็นไอ้นี่แฮร์รี่พอตเตอร์ครับแฮร์รี่พอตเตอร์
อ่าอ่า
เอ่อขี่กระทาลอยได้อะไรแต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะแต่งเป็นจะ
อ่า
ซูเปอร์แมน
แต่ง ไม่ใช่จะแต่งเป็นพี่มาร์คเลยแหละ
อ่า
อ่าร่วมกับพี่มาร์คแต่ว่าเขาสุดเกินผมไม่ไหวแล้วผมดูในห้องแต่งตัวที่เขาแต่งผมแต่งอยู่ในห้องด้วยกันด้วยกันใช่ไหม
ก็คือ ไม่สู้เลยเหรอ
ไม่สู้ครับไม่ไหวครับ <laughs> ผมสู้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่า
เออ
แต่ทำแต่ทำไมภาพโฟที่พี่เห็นมันไม่มีแฮร์รี่พอตเตอร์มันมีแต่ตรงสระว่ายน้ำอะ
ทำไมเราเราแล้วส่งตรงไม่ที่นัดกัน
เออรูปสระว่ายน้ำจะเยอะมากเลย
เออไม่เออไม่เออไม่เห็นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์นี่น้อยมากนะ
ก็คือผมอะอยากกับพี่มาร์คใช่ไหมมันเหลือเวลานิดหนึ่งก่อนก่อนที่จะไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไปปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าพี่มาร์คผมอยากว่ายน้ำอะแต่ว่าหุ่นผมอะ
อ่า อ่า
ไม่ได้เว้ยพี่แบบว่าสระว่ายน้ำมันอยู่กลางกลางเขาเรียกว่ากลางโรงแรมเลยอะไรเงี้ยหุ่นผมไม่ได้นะพี่เออกูก็ไม่ได้เหมือนกันเออพาไปว่ายน้ำกันดีกว่าผมเป็นสองคนแรกที่โดดลงไปในน้ำครับ
เออ เออ
แล้วทีนี้อ่าเพื่อนๆก็ทยอยกันมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นภาพอย่างที่คนได้เห็นอะไรเงี้ย
หลายคน
เออ
ใช่
ก็เลยสงสัยว่าพี่เจมไม่ถอดเลย
ใช่ใช่
ทุกคนทุกคนถามว่าเอ๊ยยัง
ปีที่แล้วเราทำไว้ได้ดีนะ
ทำไมทุกคนต้อง
ไง
expect ให้ผม
เอ
ปีที่แล้วเราก็
ว่ายน้
อ
แบบว่าโอ้โหขึ้นมาจากน้ำแบบอืม
ไม่เมื่อเมื่อปีเมื่อปีที่แล้วพี่เจมส์ทำไว้แบบดีไง
ทำไม่ดีไง
เดี๋ยว
คนก็คาดหวังไง
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันไอ้นี่เกินไง
ำอ๋อ <coughs> เดี๋ยวมันจะเสียวเกินนะ
เออ เดี๋ยวมันจะไม่ไหวแฟนคลับเราจะไม่ไหว
ใช่ใช่ใช่
ทำไมปีนี้พี่เจมส์ไม่เล่นน้ำอะครับ
ครับ
ผมขี้เกียจอาบน้ำก่อนไปปาร์ตี้อะแค่นั้นเอง
อ๋อ
ใช่แล้วผมก็เลยไปใช้โอกาสเวลานั้นที่เหลือก็ไปถ่ายรูปโปรโมทแบรนด์ตัวเอง
เหรอ
ใช่
เราใช้สถานที่เขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช้สถานที่เขาไงแล้วก็โปรโมทแบรนด์ตัว
เออ
อ่า
เองไปเลย
อ่
เออแต่
ใช่
าครับ
ก็แอบมาส่องเขาเล่นน้ำอยู่
ไม่มีอะไรทำเลยครับนั่งอยู่ตรงนั้น
เออ
ก็มีมีหลายคนครับมีโอ้โหแต่ละคนนี่กล้ามใหญ่กันทุกคนเลย
ผมให้เลยนะ
พี่จอร์จเวี
อ่ะ
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ยภูวิน
ไม่ใช่ไม่ใช่จอยไปอาภูวินตั้งศักดิ์ยิม
อ่ะที่หนึ่งอ่ะให้
เนาะ
เออ
คือ
ลายกล้าม
ทำไมให้คุณเป็นที่
ผมอะ
เราชัดมาก
หนึ่ง
ผมกำลังจะโพสต์รูปที่มันเป็นรวมๆแล้วผมว่า โอ้โหโพสต์ไปตัวเอง drop เลยอะเพราะว่าโอ้โหเขาเป็นลอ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 นเลยอะไรเงี้ยเออ
อ่า
จริงๆ
แต่ว่า
นอนขนาดนั้นเหรอ
เราจริงๆเรามีคิดว่าเธอไปยืนในเซตนั้นนะที่มีพี่ฟอส
เออ
มีเออ
เออ
เออ
พี่โอ
อ๋ออย่า
เออ
พี่เอสพี่เอสอย่างเงี้ย
เออ
อันนั้น
ได้ไหม
เออได้ไหม
อันนั้นไม่เหมือนว่าว่ายนะอันนั้นเหมือนไปแข่งเพาะกายกัน
ไม่ไม่ผมผมมีความลับจะมาบอก
เออเอาแล้วล่ะเรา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 
ก็คือผมอะก็ไปเล่นแล้วไปโดดน้ำเลยใช่ไหมพวก
อ่า
อ่า
พี่ฟอสผมไม่ไม่รู้ว่าใครบ้างเขาก็จะไปฟิตเนสก่อน
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ก่อนถอดเสื้อเขาแอบไปฟิตเนสก่อน
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ่า
ให้
ปั๊มปั๊ม
ปั๊ม
ให้มีปั๊มก่อนทีนี้เขาถอดเสื้อปุ๊บโอ้โห
แต่จริงๆเขาก็มีอยู่แล้วแหละแต่จะเอาอะไรใหญ่ขนาดนั้น
มาแบบ เป็นก้อนเป็นก้อนเลยอะ
เอาซะผมไม่กล้าลง
ตอนนั้นอะพี่เชื่อไหมผมหิวปูผัดผงกะหรี่
อ่า
เพราะอะไร
เพราะอะไร
เออ น่าจะไปทำแบบว่าผงกะหรี่ กะหรี่เลย
ก็คือเมากล้าม
เออเมาแบบเมาเลย
โฟร์ทกับพี่มาเข้าไปในตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
เราจะเราจะเป็นอะไร
มันยังไง
หมูสามชั้น
แสดงพิเศษที่ไปเตรียมก่อนนั้นที่เตรียมไว้สำหรับไปถ่ายรูปที่ปอบปอบประโยชน์
เปล่าประโยชน์เพราะว่าผมกินเยอะไงช่วงนี้เออไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไงเออ
เมื่อเมื่อกี้พี่โฟร์โหวตเป็นภูวิน ถ้าเจมีไนน์โหวตเขาโหวตใครคะ
โหวตใครคะ
อ่า
โอ้ผมเห็นมีคนเดินมาระหว่างที่ผมกำลังแบบนั่งดูวิวอะไรของผมอยู่ใช่ไหม
อ่า
อ่า
อยู่ดีมีคนเดินผ่านมาเป็นแก๊งสามสี่คนนะครับมี
อ่า
เออ
มีพี่จอร์ดเวอาร์
จริงจริง
เออ
มีพี่ฟอสมีพี่นิวแล้วก็พี่เต
เออ โอ้
โอ้เดินมานี่หืม
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีชื่อเตตะวันอยู่ในนั้นเหรอ
พี่เตพี่เตก็ว่าย
โอ้โห
เขาวาดรูปเขาวาดรูปเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูก
พี่เตตะวันนี่โอ้โห
เตเตเขากล้ามแน่นนะ
กล้ามแน่นมาก
อันนี้อ่ะอ่ะอันเนี้ยให้ปูกล้ามกรามเลยอ่ะ กล้ามโอ้โหอกเขานี่แน่นจริง
อกอก
แสดง
พี่เต
แน่น
ว่าที่เดินผ่านมาก็คือคนละเมนูเลย
คนละเมนูเลยอ่ะกิน
ใช่ แล้วเหมือนเขาจะมีแบบไปถ่ายรูปที่เป็นโพสอะไรรวมกันด้วยอ่ะ
อ่ะใช่
นั่นแหละแข่งเพาะกายเลยอันนั้นน่ะไปเลย
อ่ะแล้วปีหน้าเราจะเอามา
ไม่เอาครับ
เอา
ไม่เอา
อ่ะทำไมอ่ะไม่ยอมแพ้เลยรู้จังอ่ะ
ก็ไม่เอาด้วยเหรอ
ให้เวลาปีหนึ่งเลยนะ
โอ้ทุกคนดูสภาพผมตอนนี้สิ ไม่น่าจะรอด
แต่เราก็ดูน่าจะพร้อมที่จะฟิตกล้ามนะ
เออ
เออใช่
พอไหมเพื่อนเห็นอย่างนี้แล้วมีใจขึ้นมาไหม
เออ
อะไรไม่แต่ผมว่าผมต้องปิดกล้ามแล้วเพราะว่า
เอหัวร้อนแล้ว
ผมไปดูเรื่องนี้มาเขาเรียกอะไรนะ Scarlet Heart ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าซีนเปิดเนี่ยมันเป็นซีนแบบว่าในฉากแล้วก็แบบว่าต้องถอดโชว์เรือนร่าง
ใช่ต้องเออ
แบบตอนนี้ต้องต้องเร่งแล้วครับได้เดี๋ยวไม่ทันพี่ๆเขาอะไรเงี้ยแต่ละคน
เออ
แปลว่าปีหน้าพี่โฟร์มาแน่
นี่
ลำ
จะมี
อย่า
แน่
จะมีคิวถ่ายกันไหม
พูดอย่างนี้
ลำบึกแน่
อย่าพูดอย่างนี้
อ่าเดี๋ยว
อ้าวก็บอกว่าพี่โฟร์จะเล่นไงก็ปีหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่ารอดูดีกว่าอ่ารอดูดีกว่า
อ่าถ้าเรื่องความหลุดให้ใครหลุดสุด
ให้หลุดคืออะไรครับ
เออหลุดแบบว่าที่หลุดโลกที่สุดในในในกลุ่มพวกเรานี้
หลุดเหรอ
หมายถึงคนเคร่งใช่ไหมครับ
พี่ พี่พี่นิวคงให้มาร์คพากินเดี๋ยวให้ใคร
อ๋อหมายถึงหลุด
เออก็พี่มาร์ค
เออหลุดหลุดหลุดโลกเลย
ใช่พี่มาร์คพาคินครับแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าก็คล้ายๆพี่มาร์คพาคินแต่
พี่แซมมี่ปะ
ใช่พี่แซมมี่ครับเป็นคนที่เพิ่งเข้าค่ายมาใหม่ผมรู้สึก
เออ
เออ
ว่าคนนี้เนี่ยน่าจับตามองอยากให้ทุกคนจับตามองคนนี้ดีๆเขาน่าจะมีคอนเทนต์อะไรสนุกๆให้ทุกคนได้ดูกัน
จริง
เออ
อ่ะ
ทำไมทำไมทำไมถึงคิดว่าเป็น
โอ้เขาเขาตลกมาก
มันมีมันมีจุดอะไรที่แบบว่าแข่งกับมาร์คพากินได้
เราเคยไปถ่ายรายการกับพี่แซมมี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกอากาศครับแต่ว่าพี่แซมมี่ตลกมากเป็นคนหนึ่งที่ผมว่าสู้กับมาร์คพาคินกับเอ่อพี่น้ำตาลทิพย์นารีได้
เออ
อ่า
ได้เลย
ใช่
อ่า
L L
ใช่ครับไม่ใช่ แอล โอแอล
กูถามกูถามว่า
หมายถึงคอนเสิร์ต
L L L
ของเราคู่ของเราอ่ะ
โฟร์ทใช่ไหมครับ
เอาเอา L L ก่อนได้ไหมอ่าบรรยากาศ L L ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ครับก็สนุกสนานสนุกมากครับก็อ่ามีอะไรหลายอย่างให้ทุกคนได้ดูเลย
สนุกเลย
มีซีนซึ้ง
อืม
ซินซึ้งครับ
มีด้วยเหรอซีนซึ้ง
อ่า
เอา
มีก็เห็นตอนสุดท้ายไงที่คุณเออ
เออ
คุณเปิดใจคุณเปิด
เ
อ๋อ
ใจกับแฟนๆว่าแบบ
ออ
ถึงผมจะดื้อ
อะไรถึง ใครใครใครถึงผมจะดื้อ
อะไรนะ
วันนั้นอะใครใครพูดว่าถึงผมจะดื้อ
เออโฟร์พูดเปล่าถึงผมจะเหนื่อยเอ้ยอะไรนะ เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับผมอ่ะอะไรสักอย่างวะ
อ้าว จริงเหรอ
อ๋อเหรอจะ
พูดว่าอะไรตอนนั้น
ใช่
พี่
พี่พูด
อะไรนะ
พูดตามจุงอาเชน
ว่าอะไรนะ
ผมพูดตามจูผมเล่นมุกเล่นๆกับแฟนคลับเฉย
พี่จุง
เออ
ๆอ่าอยู่กับกูอ่ะเหนื่อยหน่อยนะอ่า
เออ
ใช่ใช่ไหม
พูดกับใครนี่พูดพูดกับเจมีไนน์เหรอ
อ่า
พูดกับมึงแล้ว
น้อยใจแล้วนะ
โทษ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 อันนี้มันมุกมันมุกมันมุกเออ
เจบอกไปเราอายุเท่าไหร่บอกเขาไป
เราเท่าไหร่คืออะไร
เราอายุเท่าไหร่บอกเขาไป
เราเออกูจะยี่สิบนะ
เออ
พี่เจมนะ
อ่ะทำไมตอนนั้นถึงพูดพูดประโยค
ยูโน
เออมี moment นั้นขึ้นมา
นั้นนะคะ
อะไรครับ
ทำไมอยู่
ทำไมที่บอกว่าเออผมอยู่กับผมผมดื้อหน่อยนะ
อยู่อยู่ถึงเป็น moment ว่า เออทำไมเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เออก็มันต้องผ่านอะไรเยอะไงก็เออก็อยู่กับผมก็อดทนหน่อยนะ
เออเรายังมีด่านอะไรเราไว้ให้เขาพิสูจน์อีกเยอะเลยเหรอ
ใช่มีอะไรอยากให้พิสูจน์นะครับ
เหรอ
ใช่
แสดงว่าเขาเก็บเราเก็บซ่อนมาเยอะสิใช่อย่างนั้น
ตอนนั้น
<laughs> ความดื้อความซนของเราอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกแซวกันเล่นๆแซวกับแฟนคลับเล่นๆครับไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ
อะไรครับ
เหนื่อยไหมเจมีไนน์เหนื่อยไหม
หมายถึงเหนื่อยกับโฟนหรือเหนื่อย
งั้นถามเจมเจมคิดว่าเพื่อนเราดื้อไหม
เออ
เพื่อนเราดื้อไหมเหรอ
พี่โฟนดื้อไหม
เออ
ตามภาษาเด็กอะน้อง
จะดีเหรอให้เรียกพี่เจม
คือ คือยังไง
ให้เรียกพี่เจมไม่ได้นะ
คือคือพี่
<laughs>
ครับ
คือพี่พี่เจมบอกน้องโฟร์ทว่ายังไงคือตามภาษา
ครับ
เออช่วงนี้ก็เป็นเด็กดีหน่อยนะหนู
เด็กนะเหรอ มีไหมมี moment ไหมพี่เจมน้องโฟร์ทเนี่ย
ดิ้นกันตายแล้วตอนนี้
อะไรครับ
มีไหม
ยังยังตอนนี้ผมยังสิบเก้าอยู่
อืม
เราวันที่สิบสามมิถุนายนนี่จะจะยี่สิบแล้ว
อ่า
แล้วอันนี้ได้อะไรนะ
นี่ทวงของขวัญเนาะ
นี่พวกของขวัญออกออกสื่อหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ห่วงขวัญก็ทวงว่าเออจะได้ตำแหน่งพี่แบบ
อ๋อ
อ่าอ่า
official แล้วไงใช่ใช่ happy happy เลย happy เลย
โค้ชยังไงเออของขวัญนี้ให้เรียกเขาพี่
เรียกพี่ใช่ไหมโอเคงั้นทำตัวให้เรียกพี่ได้
เอาเลย
ไม่ใช่เออทำตัวให้มีวุฒิภาวะเออโต
อ่าดูดูหน้าพี่เจมก่อนดูหน้าพี่เจม
กินข้าวก็อย่าให้เลอะปากเออ ทำอะไรก็ให้มันเออระมัดระวังตัวอะไรเงี้ยบอกตัวเองนะ
อ่ะแต่แต่โฟร์รู้สึกไงแม้เราจะดื้อแต่หลายคนก็ยังเข้าใจและ
อ่า
support เรามาโดยตลอด
ครับเดี๋ยวนะ
หมายถึงแบบนี้เราดื้ออะแต่ว่าทุกคนก็เข้าใจในความเป็นเราอะ
หมายถึงว่า ยัง
ครับครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
หมายถึงผมดื้อเรื่องอะไรอ่ะ
หมายถึงไงบอกว่าผมดื้อหน่อย
หมายเวลาที่เราดื้อ
อ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
๋อใช่ครับก็มีถ้าเวลาที่เราอ่าใช้คำว่าอะไรอ่ะไปผิดทางอะไรเงี้ยเออมัมมี่ก็จะคอยเตือนคอย
มัมมี่
ตบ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 ให้อยู่เข้าลู่เข้าทาง
ตบยังไง
มากฮะ
อ่ะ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 
ตบยังไง
เนี่ยให้ผม
สาธิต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 
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
อันนี้ต้องเรียกพี่อยู่ไหม
นั่นแหละต้องไง
ไม่ไม่เข้าที่เข้าทาง
ยังไงยังยังไม่ยี่สิบไงเออ
แปลว่าจริงๆแล้วคือเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่แบบพร้อมรับฟังความคิดเห็นที่
ผมพร้อมพร้อมครับเพราะว่าผมอ่ะผมเนี่ยถ้าเทียบกับแฟนคลับหรือว่าอะไรอะเขาโตกว่าผมเยอะเขามีประสบการณ์กับผมเยอะอ่าผมแค่อายุสิบเก้าเองครับผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเออขนาดพูดยังพูดไม่รู้เรื่อง
อืม
เอาคุณอย่าแกล้งนะอย่าอย่าแกล้ง
เลยอะไรเงี้ย
อย่า
แกล้งกัน
เออ
แก้สิอย่าแก้
นายโพสครับ
นั่นแหละ
อย่าแก้
เอาอะเข้าสู่
อัพเออ
อ่ะเออ
ต่อเลยโฟร์ลูก
อ่ะ
นั่นแหละก็ก็เตือนมาได้ครับเพราะว่าก็เป็นเด็กคนหนึ่งก็เหมือนพ่อแม่สั่งสอนแหละเออใช่สั่งสอนไม่ได้ครับ
อ่ะ
แล้วพี่เจมอะคะพี่เจมมี
ครับ
moment แบบนี้ไหมคะ มี moment แบบดื้อหรือแบบว่ามีคน
ดื้อหรือว่ายังไง
อ๋อมีอยู่แล้วครับ
มาเตือนอะไรเงี้ย
ตามก็ก็นี่แหละครับก็มีอยู่แล้วแต่ก็เขารับฟังตลอดครับเพราะว่ามันก็มีอะไรที่คนเรามีผิดพลาดกันได้แน่นอนซึ่ง
ไม่ถาม
ก็พยายามจะเอ่อเรียกว่าปรับปรุงจากความผิดพลาดต่างๆที่เราทำใน ทุกๆวันครับใช่ให้เราเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองที่ดีขึ้นไปเรื่อย
อืม คือเราก็โตขึ้นทุกวันจากสิ่งที่เราเจอ
ๆถูกต้องครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นพี่แล้วไง
อ่าเดี๋ยวเล่นไม่โบ
อ่ะถามถึงคอนเสิร์ตเอ้ยเปิดตัวมาแล้วค่ะ
สามเอ็ดสิงหา
ยิ่ง
ถูก
เอ
ใหญ่
ต้องครับ
มันเป็นวันดีแค่ไหน
อ
สามเอ็ดสิงหาเพราะหลายคนก็
เจมีไนน์โฟร์ท
อืม
เจ๊
ทุกคนเคลียร์คิวนะเราไปคอนเสิร์ต
มันเป็นวันดีครับมันเป็นวันดี
เพราะมันชนกี่คอนเสิร์ต
อ่า
ใช่ใช่คนเยอะมากแต่ว่าคอนเสิร์ตของพวกเรา
คอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้างอ่ะขายเลย
Gemini Fourth Run the World Concert
เออ
แค่ชื่อก็ดูเออปังแล้ว
อ่า
เอ้ยก็ Run the World เลยใช่ไหมนี่
ใช่ครับ ใช่
เรา
วิ่งทั้งงานเลยไหมเธอ
คุณเป็นคนคิดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครใครเป็นคนคิดชื่อคอนเสิร์ต
เอาจริง เฮ้ย
คอนเสิร์ตเนี่ยใครเป็นคนคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันอ่าเขาให้ระดมสมองกันว่า
อืม
ระดมสมอง
เออ จะชื่ออะไรดีเออ
brainstorm
เออ brainstorm กันอะไร
อ่า
อ่าแล้วทำไมถึง
แล้วทำไมถึงเป็นชื่อนี้
ทำไมพี่โฟร์ถึงคิดชื่อนี้เออ
ผมคิดว่าอ่าพวกเรากำลังจะวิ่ง
ฮะ
แล้วไง
วิ่งไม่พอ
วิ่งสู้ฟัด
วิ่งรอบโลกเลย
เออ
มีชื่อภาษาไทย
วิ่งรอบโลก
ใช่ในโลกของเราเองนะไม่ใช่ในโลกนี้ ใช่ครับก็จะมีอะไรที่เรายังไม่เคยทำอะไรเงี้ยเออเราจะได้ทำครั้งนี้ในคอนเสิร์ต
ใช่
แสดงว่าจะได้เห็นโชว์ที่ไม่เคยเห็นที่โชว์ในคอนเสิร์ตครั้งไหนมา
ถูกต้อง
ใช่
ใช่
ก่อน
ครับไม่เห็นแน่นอนครับ
ใช่ก็โชว์ที่เราวิ่งรอบ Impact เนี่ยจะต้องมีแน่นอนเพราะว่าวันนี้ run
ปีที่แล้ว ว่าอลังการแล้วตีลังกาอ่ากลาง Impact
อ่า
น้อยน้อยไป
อ่า
อันนี้น้อยไป
น้อยไป
นะฮะ
ยังไงล่ะยังไงดีล่ะยังไงล่ะปีนี้มันยังไงล่ะมันมีมากกว่าตีลังกานะเออ
ไม่เพราะว่าปีที่แล้วมันก็วิ่งรอบมาแล้วมันก็ลอยได้หมดแล้วนะ
อ่า
เขามีหมดแล้วนะทั้งวิ่งทั้งลอย
ดำดิน
เออเป็น
นั่นแหละสิ
ก็จริงเดี๋ยวพูดไปแล้วทำไม่ได้
โจทย์ยากสำหรับเธอแล้วนะ
แต่ว่าก็จะมีโชว์ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าปีที่แล้วกับปีนี้เราก็พัฒนาฝีมือกันมาอย่างล้นหลามอย่างแน่นอน
อ่า
ใช
ก็จะมีโชว์แบบมีโชว์เต้นมีโชว์ร้องมีโชว์แขกรับเชิญมี
่ ใช่ครับ
แสดงด้วยไหม
มีโชว์อะไรนะ
แสดงมีไหม
เฮ้ยเฮ้ย
แสดงเหรอ
อุ้ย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 
โอ้โหโอเคเป็นพี่ไม่ได้หรอก
การแสดงห้ามหลุด
เออ
อ่ะที่ brainstorm มามันเป็นยังไงบ้าง
เออ ใช่
ไม่อยากบอกเลยถ้าบอกแล้วจะไม่สนุก
ใช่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 
ใช่แต่ว่ามันจะเกี่ยวกับเขาเรียกว่าธีมคอนเสิร์ตก่อนนะครับอยาก
อ่ะ
อ่า
ให้ทุกคนได้ฟังกันมันจะเป็นเขาเรียกว่าคุณชายสองคนเนี่ย
ใช่แล้วครับ
อ่า
เอ่อที่หนีออกจากวัง
อ่า
เป็นไงล่ะ
ทนรับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะ
เรียกว่า ทนรับความรวยไม่ไหว
<laughs> ชีวิตในวังมันสุขสบายเกิน
ความแบบว่าชีวิตมันสบายไปไม่บอกว่าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น
เออ ก็เลยหนี
เรากำลังจะหนีออกจากวังเพื่อที่จะไปทำอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นอ่าเช่นการกระโดดอ่าไม่
เออ ได้
อ่
บอก
แล้วนึงอันนี้ผ่าน
า
ทีมทีมจริงๆใช่ไหม
ที่ประชุมอย่างที่เล่ามาเนี่ย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
นี่นี่คือนี่คือเรื่องจริงป่ะ
อ้าว ก็ไปดูในเอ็มมัน
อันนี้เรื่องจริง
จริงเหรอ
มีเอ็มวีอยู่
ไม่ได้ดู เหรอ
มีมันมี teaser
ใช่ใช่
จริงเหรอ
มาแล้ว teaser มาแล้ว
แล้ว
ใช่
อ่ะแล้วแฟนๆนี่คือไปในนามอะไร
ไปในนามอ่าเป็น
เจ้าหญิง
อ่า
เออ
ลากชุดเดทเลยนะ
เออเพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วตอนที่มีคอนเสิร์ตแรกๆเธอบอกว่าอยากให้ใส่ชุดนักเรียนแล้วปีนี้อยากให้แฟนๆใส่ชุดอะไรมาใน
ราชรถมาเกย เออ
ชุด
คอนเสิร์ตเรา
อ่า
ชุดเจ้าสาว
อุ้ย
เอา
ใส่มาทำไม
แต่งงานเลยเหรอ
โอ้โห
เจ้าชายที่มาตามหาเจ้าเจ้าหญิงแล้วนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
แต่งงานเลยเหรอ
โหเจ้าหญิงเต็มฮอเลย
เออ ยังไงดี
ครับ
มันจะติดแกลมเกินไปไหม
ยังไง
แต่งอะไรมาก็ได้แต่ว่าขอปังปังแกรมแกรม
อ่า
ขอแค่มาดูพวกเราก็พอแล้วครับ
มา
แต่แต่ด้วยความที่เราแต่ด้วยความที่เราสองคนทำอะไรมาเยอะมากแล้วบนเวทีคอนเสิร์ตมันเป็นโจทย์ยากสำหรับเราไหมในการจะคิดโชว์ที่มัน
แต่งอะไรมาได้เลย
เอ่
แตกต่างจากโชว์อื่น
อ ยากไหมเหรอครับผมว่า อ่าก็ยากครับแต่ว่าอ่าจากที่เจมบอกอะไรเงี้ยเราเราสองคนไม่ไม่หยุดไม่พูดแล้วอาจจะดูอวยนะเราสองคนไม่ได้หยุดพัฒนาตัวเองเลยครับก็เห็นปีที่แล้วเราเต้นอะไรอะไรเงี้ยอาจจะเต้นผิดบ้างเลยนะแต่ปีนี้เราพัฒนากว่าเดิมขึ้นเยอะเลยครับก็จะมี
อ่า เป๊ะขึ้นแน่นอน
ก็จะพอพัฒนาแล้วเก่งแล้วใช่ไหมอ่าก็จะมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจสนใจ
เออ นี่คุณได้จีมเหมือนกัน ดีดีดี
ให้ทุกคนได้อ่าดูกันอะไรเงี้ยใช่
ใช่ใช่ใช่
นอกจากคอนเสิร์ตที่ไทยแล้วจะมีไปต่างประเทศบ้างไหมคะ
ใช่ครับก็จะมีพอคอนเสิร์ต ตายหาแล้ว
อ่ะยังไงยังไง
ก็จะมีแน่นอน <laughs> ไม่รู้ผมพูดหรือเปล่า ก็มีครับก็มีอยู่แล้วครับก็
อืม
เก็บ
แฟนๆต่างประเทศก็จะเอ้ยไม่รู้เหมือนกัน
พี่ถาเตรียมเก็บเงินแล้วนะโฟร์ท
พี่ถาอยู่นี่ด้วยนะเพื่อน
อ่าตอนนี้ยังไม่มีครับ
เออ
งั้นถามถึงคนที่จะมาร่วมจอยในเวในคอนเสิร์ตเราบ้างได้ไหม
ยังยังยังไม่รู้ยังไม่รู้ ได้สิ
เอออ่ะไหนบอก
อุ้ย
spoil ได้ไหม
อุ้ย
เอาอีกแล้ว
ว่าเป็นใคร
เกสเกส
อ่ะมี guest อ่ะมี
เกส
guest ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วมี guest อยู่แล้ว
เออ
ซึ่ง
เจ๊
guest ทุกคน
เกสจะบอลเหรอ
พี่ guest ทุกคนเป็นเป็นเรียกว่าอะไร protector แล้วเป็น
เป็นองครักษ์
เป็นองครักษ์แล้ว
เป็นคนรัก
ตอนนี้
แล้วถ้าพี่ให้ถามว่าสมมติ guest เราไม่ต้องบอกชื่อได้ก็ได้ว่าเป็นใครแต่ว่า
ยิ่งใหญ่ไปอีก
guest ที่ต้องมาอยู่กับพวกเราเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
หรือว่าสิ่งที่เราเลือกมาคือเขามีความสัมพันธ์ยังไงกับเรา
อ่าต้องมีความสามารถอันนี้แน่นอน
อ่า
เอ่อจะมีทั้งในค่ายและนอกค่าย
เอ๊ะ
โอ้เอานอกค่ายมาด้วยเหรอ
และนอกโลกก็มา
ใช่เตรียมติดต่อคิว
ในพัท
พูดไปเรื่อย
เอเลี่ยนดาวคารละ
พี่เริ่มคิดแล้วนะนอกโลกใครวะ
ใช่ใช่ใช่นอกโลกก็มา โฟร์ล่ะโฟร์แขกรับเชิญคุณอ่ะ
อ่าครับอ่า
ยากใช่ไหม
ยิ้มแบบนี้
เอาแล้วโพส
ห้องไว้โฟสองแสน
โฟร์บอกว่า
ก็
ท่องไว้นะ
สองแสนนะ
ไม่ขายอยู่ตรงนี้นะ
ทุกคนจะว้าวไหม
ก็ กำลังอยู่ในช่วงเจรจาต่อรอง
โอ้ เพื่อนผมเก่งแล้ว
กำลังอยู่ในช่วงเจรจาต่อรองอ่าเขาเรียกว่าคิวหรือว่าอะไรให้มันตรงกัน
อ่าใช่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 
แล้วเขาเป็นคนแบบไหนเขาเป็นคนแบบไหน
เขาเป็นคนแบบไหน
เขาเป็นคนเขาเป็นคนฮอตฮอต
นี่
เพราะว่าคิวเขาไม่ค่อยว่างไม่รู้เขาจะมาได้หรือเปล่าไง
ว่าก็คือฮอตเลย
เอ่อทำไมถึงเลือก
เออ
อ่ะแล้ว
เขาอะคะ
อะไรครับ
ทำไมถึงเลือกเขาอะคะ
ทำไมถึงเลือกเขาก็เออ ก็
ก็ชอบ
ก็ชอบเขาก็เลยเลือกเขามา
ก็ชอบ
อ้อนวอนตรงนี้เลยอ้อนวอนตรงนี้เลย
อ่ะ บอกเขาแจ้งเขาให้ทราบ
ใช่ แจ้งให้ทราบนะครับสำหรับคนที่ติดต่อไปเป็นเกส
กรุณา
มาของผมนะ
เออดีมาก
อ่ะแล้ว guest เจมยากอ่ะ
เชื่อว่า เชื่อว่าอ่าถ้าสมมติได้ทำโชว์ด้วยกันอะรู้สึกว่าแฟนๆจะ
จะอึ้งตะลึง
จะว้าวแน่นอนจะว้าวแน่นอนนะครับแล้วจะชอบแน่นอนนะครับ
อ่า
ใช่ใช่
อ่าแล้วใน guest ของเจมอาจจะต้องลุ้นเหมือนคราวที่แล้วไหม
ออนวัน
มันวอน
guest ของผม
เอ๊ะก็เขาจะเซอร์ไพรส์ไงพี่
ต้องลุ้นนะ
guest ของผมคราวนี้อาจจะไม่มีไม่รู้เหมือนกันว่ะ
หรือว่าเขา confirm แล้วของเรา
ไม่ไม่ผมติดต่อเข้าไปโดยตรง
เออ
guest ทุกคนที่ผมเอามาในคอนเสิร์ตผมผมติดต่อไปเองโดยตรงแล้วแล้วค่อยผ่านค่ายอีกทีหนึ่ง
อ่า
อ่า
พี่
แล้วมั่นใจว่า
พี่เจมส์ direct ไปหาเหมือนตอนที่นั้นป่ะ
direct ไปหาเหมือนเดิม
เออ
direct ไปหาก็ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นการแสดงความจริงใจละ แบบโหเนี่ยทักไปเลยนะเนี่ยแบบไม่มาก็ ก็น่าจะ
อะไรอยู่
เขาอาจจะไม่ว่า รอคิวด้วยนะจริงๆอย่าไปว่าเออ
เอออ่าใช่ใช่ใช่ก็ก็ถ้าไม่มาก็ผมก็จะเศร้าไง
อ่ะไม่งั้นเจมส์ก็แจ้งเขาให้ทราบเหมือนกันเจมส์ที่เราเดรักเดเรกไป
แจ้งให้ทราบ แจ้งให้ทราบเหมือนกันว่า I love you นะ
เปิด direct ด้วยครับ
มา
เปิด direct ด้วย
เปิด direct แล้วมาหาผมหน่อยนะครับ
อ่า
อันนี้เหมือนทักไม่จีบใครเลย
ย้อนถามเรื่องแมวนิดนึงว่าแบบ อ่า ตอนที่เราตัดสินใจจะเลี้ยงแมวอะค่ะ เราตัดสินใจอยู่นานปะ
เฮ้ยอันนี้วนกลับมาเรื่องแมว
เฮ้ยมาจากไหนอะเออนะอ่าแมวใช่ไหม
เธอเอางี้ฝากคอนเสิร์ตหน่อยได้ไหมเออ
ฝากฝากอ่า
ว่าจะให้จองเออให้มาหมีตื่นมาจองกดบัตรกันยังไง
บัตร
อ่า
วันที่เท่าไหร่ลูก
อ๋อ ได้เลยได้เลยครับก็ฝากกดบัตรด้วยนะครับสำหรับเอ่อคอนเสิร์ตของเราครับ Gemini Fourth Run the World Concert นะครับซึ่งจะมีขายบัตรกันที่ Thai Ticket Major นะครับแล้วก็มีทั้ง Live Streaming ด้วยนะครับวันที่เท่าไหร่ครับโฟร์ทครับ
อ่าโห
สี่มิถุนา
สี่มิถุนายนสี่
สี่มิถุนายนนี้ครับอ่าเปิดกดบัตรแล้วใช่ไหมครับอ่าใช่ก็ไปกดบัตรกันได้ครับทุกคนมีอะไรให้ น่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับและสนุกแน่นอนครับรับประกันโดย เจมีไนน์ โฟร์ท และ จี เอ็ม ที วี ทั้งบริษัทครับ
อ่า
แต่ที่ไม่ต้องรอซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์
ใช่ครับแต่แต่ที่ไม่ต้องรอนะครับตอนนี้นะครับ
พรุ่งพรุ่งนี้แล้วอีพีศูนย์
พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้ว อี พี ศูนย์นะครับซีรีส์ My Love Pickup เขียนรักด้วยยางลบของพวกเราทั้งสองคนและเอ่อเพื่อนๆอีกนะครับก็ พร้อมให้ทุกคนรับชมกันแล้วนะครับสำหรับ อี พี ศูนย์นะครับซึ่ง อี พี หนึ่งเนี่ย จะมาวันที่
เจ็ด
เจ็ดครับเจ็ดมิถุนาก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ของเราครับ
อ่ะเปลี่ยน
เจมส์พูดใหม่ขายบัตรวันที่แปด
แก้บัตร ขายบัตรวันที่แปดขอโทษ
แปด
แปดยอ
ตบปาก
เทคสอง
ให้สองไม่
อ่ะเดี๋ยวฝากคอนเสิร์ตสิ
ให้วอร์มไงให้วอร์มซ้อม
ให้วอร์มก่อนวันที่สี่ให้วอร์มก่อนจากวันที่แปด
ให้ ให้มาหมีรอตอบก่อนวันที่สี่วันที่แปดเตรียมมาใหม่
ครับ อ่าวันที่แปดนะครับผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะครับเช้าๆเลยครับ
ใช่
สิบโมง
เพราะว่า
สิบโมงครับ
กด สิบโมงครับเพราะว่าจะมีการกดบัตรของ Gemini Fourth นะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
Run the World Concert ครับอ่าเชื่อว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่มีคุณภาพมากๆนะครับทุกคนรับประกันโดย
ถูกต้องครับ
Gemini
เจีย
โฟร์ท และ จี เอ็ม และ จี เอ็ม ที วี ทั้งบริษัท
ทางค่าย
ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตที่น่าจดจำสำหรับทุกคนนะครับ
จะเป็นคอนเสิร์ตที่ อ่าใช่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 
ครับ
อ่าโอเค
และ เป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ของเรา
ก็ run the world ก็ run the world ตัวเอง
โอเคนะคะ
ใช่ใช่ใช่อยากให้ดีใจ
โอเคเรียบร้อยลูกโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ